จ๋ามาต่อกันค่ะ
โอเคใช้ได้แล้ว ตัดเลยนะ
ฝาตัดได้เลยค่ะ ฝารักคอ
เฮ้ย
ตัดได้เลย น้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่ตอนรับ
ขอดูน้องใหม่หน่อย
ค่ะจ้าแม่ค่ะไปกันต่อจ้า
เล่นงานกันหน่อยกับน้องใหม่นะจ๊ะพี่จ๋า
อุ้ย
แม่รีบหน่อยนะ งานนี้ไหมพรมคริสต์มาสป้ายกระทิงค่ะลูกค้า
เนี่ยกระทิงค่ะ
ไปกันต่อจ้า
ทีเมื่อกี้เปียววังนู่นนะเมื่อกี้ เฮ้ย กัก
กะ
กัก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 
กะ
ไปแล้วลูกค้า
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ตัวแรกก็มากับน้องเชียร์
ลูกค้าจ๋า งานนี้หนูบอกเลยว่าใครมีที่มีรางรีบเก็บไว้ก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะสวยจึง
เฮ้ยมีมีไฟมีไฟมีไฟเว้ยมีไฟเว้ย
มีไฝมีไฝอะเปิดไฝ
มีอะไรนะ
ไฟไฟไฟ
มีไฝมีไฝ
ไฟ
มีไฟนะ
เอาเปิดยังไงอะพี่
ไฝไฝ
คนเรามันมีไฟนะ
มีไฝมีไฝ
มีไฟแล้ว
ไหนวะ
มันมีไฟหรือเปล่า
อุ้ยมันเปิดหน่อยดิขยับหน่อยดิ
อุ้ยจริงฟูมาก แม่ดูเลยจ้ะ ดูหน้าหน้ากระสอบ
ไหนวะ
พอตัวแรก
ลูกค้าสวยมากพารานะคะอยู่ที่สี่ใช่ไหมสี่
เฮ้ยเปิดยังไงวะเนี่ยโหล
ไม่ได้แล้วแม่ส่ง
ถ้วนใช่ไหมหนูบอกถูกปะ
Yes sir ตัวรีวิวเหลือเพียง
สี่ถ้วนนะแม่ลูกรีวิวเหลือเพียงแค่สามแปดศูนย์ศูนย์ค่ะลูกค้าใครรับรีบแจ้งเลยเนาะเดี๋ยวมาดูงานกัน
มีมีมี แต่ว่าเราเปิดไม่เป็นนะดิ
ตัวนี้มีฮูดน่ารักมาก
ค่ะว่าเป็นอย่างไร
กล้องกี่ตัววะเนี่ย
ต้องตัวให้ตัวเล็กพี่โอ
แบตหมดหรือมั้ง
ไลทุกทางอะลูกค้าจะต้องดูสามหมื่นคนอะหนูบอกเลย
หมดแล้ว
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยนี่
ลูกค้าน่ารักมาก ต้นคริสต์มาส สวยอะ
ไปทิ้งไปทิ้ง
แม่ไซส์ดีนะบอกเลย
ไหนอ่ะ
ดูงานกันว่าจะเป็นเช่นไรบ้าง
อ๋อ
ความน่ารักของ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไร snowman เหรอ
ของอ๋อ นี่ไง
ตัวอะไรไหน
สโนแมน
เขาเรียกว่าอะไร
แต่อุ๊ยทำไมมันโดด โอลาฟโอลาฟ
<laughs> พี่ พี่โอ
นี่โอราบมาแล้ว
นี่ลูกค้าดู
ไปเอามา ตัวนี้ลูกค้า
แสดงโม
เอาหุ่นหุ่นเล็กมา
คริสต์มาสขายดีมาก จริงลูกค้าตอนนี้เริ่มออกแล้วนะหนูบอกเลย
นี่สามมิติไปอุ้ยลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องเริ่มออกแล้วนะน้องคริสต์มาสอะตอนนี้
เฮ้ยกระทิงใหม่ว่ะ
แม่ใครใครที่แบบว่า
เราไม่เคยเปิดเนาะ
ใครที่เก็บหรือขายงานนี้นะรีบเก็บเลยนะคะเพราะว่า
เธอไปยืนอะไรกลางโดดกลางบานเนี่ยน่ะเหรอ
น้องเริ่มออกแล้วค่ะแม่
เฮ้ยไม่เห็นฉันน่ะฉันเอาอยากออกกล้อง
เอ้ย
จริงๆจริงๆช่วงเนี้ย
ให้เขาเขาอยากออกกล้องเขาบอกอย่าบัง
เหรอ เดี๋ยวบังเลย ลูกค้าน่ารักมาก
วันนั้นเขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรนะเธอ
ที่มันเป็นป้ายวินเทจเหรอ
โฮรูมโฮรูม
แมนคนใช่ป่ะ
แม่
เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะ
อย่าให้อ่านเลยขอร้องอ่ะ
โฮรูมโฮรูม
อุ๊ยน่ารักมาก
มีมีคุโร
มีคุโลก
เฮ้ยไข่วะเนี่ย
ไข
ไข่
ไอ้ไอ้จิมทอมสันป่ะไอ้ชื่ออะไรวะ
สวย
จิมจิมทอมสัน
อะไรนะใช่ไหม
ตามผมไม่รู้
นี่ค่ะลูกค้า
ไอ้ที่หัวเหลืองๆพี่ต้องเรียกว่าอะไร
ลูกค้า
จิมทอมสันเหรอ
ไม่รู้
ตัวนี้ตัวนี้เป็นป้ายกระทิงนะคะลูกค้าป้าย
เฮ้ยไปไป
ซิมสัน
กระทิง
นี่เลย
เออซิมสันเก่งว่ะซิมทอมสัน
<laughs> ซิมสันแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เฮอรูมค่ะ ลูกค้าน่ารักมาก
น่ารักมากแม่
อ้าวแล้วไม่
ตัวนี้ใครรับแจ้งได้เลยแม่ราคากระสอบสามแปดศูนย์ศูนย์พี่ลูกที่แล้วเราเคยเปิดได้เท่าไหร่อ่ะ
ตาหัวตาทางวะ กระทิงนะลูกค้า
กระทิงดุมากประมาณหนึ่งร้อยลูก
อันนี้กระทิงดุ
อ่ะประมาณ
ที่แล้วร้อยบวก
ประมาณหนึ่งร้อยตัวแม่เดี๋ยวจำนวนตัวนะคะหนูนับให้อีกทีหลังจากลงไลฟ์นะคะ
ไม่ใช่ลำบุกนะ กระทิงดุ
กระสอบนี้น้ำหนักอยู่ที่สี่สิบห้ากิโลค่ะลูกค้ากระทิงกระทิงดุมากนะคะ
มีเดทน่ารักมาก ดุมากปีนี้ตัว
เท่าไหร่คะ
พารานะคะลูกค้า
รีวิว
พาราลูกใหม่อยู่ที่สี่ถ้วนค่ะลูกค้าลูกรีวิวสามแปดศูนย์ศูนย์รับสามารถแจ้งได้เลย
เฮ้ยเนี่ยพี่อันนี้สวยนะโอ้ นี่ทีเนี้ย
เธอคาร์ดิแกนนี้น่ารัก
คาร์ดิแกนน่ารักจูบีจูบีมา
อุ้ยตัวนี้มินิเดสเธอมินตี้
กับน้องฟลามิงโก้หรือเปล่า
เธอเธอเธอใส่ดิ
ฟลามิงโก้หรือเปล่าแม่สวยมากดูลายก่อน ดูลายก่อน
โอ้ยไปป๊อปไปแล้วไม่ไหวเลย
ดูดิ อุ้ยน่ารักเนี่ยลูกค้าไปใส่กับกระโปรงแบบหนูก็ได้นะ
น่ารักปะ เออ เออใส่กับกระโปรงยีนลูกค้าค่ะคู่กันกระโปรงยีนสั้นน่ารัก
สวยเลยอ่ะ ใช่กระโปรงยีนก็สวย ได้หมด
ได้หมดจะชดเชย
แม่มาเก็บก่อนแล้วจะแบบว่า
นี่ ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
จะไม่พลาด
ช่วงนั้นจะหากันยากเนาะลูกค้าราคาอาจจะขึ้นด้วยนะคะในช่วงคริสต์มาสเนาะใคร
ค้าเก็บงานแล้วนะ
ช่วงนี้ลูกค้าเริ่มเก็บกันเยอะแล้วแม่เอกมันเริ่มออกเยอะมากๆรีบเก็บ
แล้วคือมันไปไหน
สี่ห้าส่วน เอส ดี มีไหมคะ
อะไรน้องโอ้
เอดีหมดแล้วแม่
นี่ไงโชว์โชว์อะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าเก็บไปเลยเหรอ
เนี่ย
เธอสี่สิบลูกแป๊บเดียวหมดเลยค่ะพี่จ๋า
ดูดู เข้าไปเข้าไปน้องโอ้
น่ารักมากดูพี่โอเดินเข้าไปให้ลูกค้าดู
เออมันเป็นอย่างนี้เหรอ เออเดินเข้าไปดูให้ลูกค้าดูใกล้ๆสู่เจ้า
เป็นอย่างนี้เหรอ
ตัวเธอสูงสูงแค่ไหน
เฮ้ยอันนี้เป็นชุดเลยเหรอ
เป็นเดรส
พี่โอกินข้าวไหมเนี่ย
เออ เธอ กินข้าวไหมเจ้า
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมินิเดย์
ก็ลงกล่อง
ยังไม่ใช่ละเดย์ยาวชัดๆเลยเนี่ย
ก็คือน้ำหนักหนักขึ้นมาห้ากิโลแล้วให้กินอะไรอีก
จริงเหรอ
โอ้โห
แม่ดู อุ้ยนี่น่ารักมาก
น่ารักอยู่นะกระทิงนะดุอยู่
ดูดิ
นี่น้องแมว
นะปีนี้กระทิง
อุ้ยสวยอ่ะ
จ้า
ดุอยู่นะ
ลูกค้าหนูเห็นลูกค้าเขาเอาไปขายกันเยอะ
เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานเนาะวันนั้นลูกค้ากลับไปหมดเลย
ใช่ รีบ
เราจะบอกว่าเราอ่ะขายหลังบ้านกระทิงไปเยอะมากแต่เราไม่เคยเปิดแต่เมื่อวานนะมันมาเลยรีบเปิดก่อนที่มันจะหมดไป
ใช่ ดูดิ น่ารักอ่ะ
ดูดู
เขามาเลยรีบเปิดก่อนเดี๋ยวเขาหมดอีกไม่ได้เปิด
นี่ด้วย
ใครมีที่มีทางรีบเก็บไว้เลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวพอถึงเทศกาลแล้วจะ
ไม่มี
ไม่มีของ
ไม่มีของแม่นี่เนาะ จริงๆก็เริ่มแล้วแหละเพราะว่าในความที่ตรงเนี้ยเขามีทั้งเป็นน้องคริสต์มาสแล้วก็ฮาโลวีนเนาะผสม
แตะตักไอ้ลูกค้าหน่อย
Yes
ผสมกันไปนะคะลูกค้าใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่าดูงานมาแล้วนะคะอยากดูตัวอย่างงานหรืออยากดูป้ายไหนอะไรบ้างสามารถแจ้งกันได้นะคะลูกค้าเรามีตัวอย่างงานแล้วก็มีภาพเนาะช่วงนี้เราเริ่มไล่เปิดกันนะคะเพื่อที่จะเอาภาพให้ลูกค้าดูเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าใน
ใช่
โนแมน
ปีนี้ของเราในแต่ละป้ายจะปังขนาดไหนนะคะลูกค้าใช่
เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้หลายๆคาเฟ่เขาก็จัดธีมคริสต์มาส
จะเป็นยังไงบ้าง
อ่
โอ้สวยนะ
ฮาโลวีนแล้
า
เนี่ย
วจะได้รีบไปถ่ายก่อนคนเยอะนะแม่นะ
อ่า
แม่ค้าสวยเกินขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อวยมาก
เฮ้ยสวยสวย
อ้วยอะไร
สวยที่ชมพูมันเที่ยว
อุ้ยสวยไม่ได้
แม่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเธอพาฉันลงบทตลอดเลยนะ
น่ารักอ่ะ อุ้ยพี่เปิ้ลดู ดิ
ไหนเอาแม่จับเม็ด
ไม่อะดูเนี่ย
นี่นี่นะลูกค้าเม็ดตุ่มเม็ดตุ่มน่ารักมากนี่คือใส่ได้เลยคือ
ลูกค้า
จับ
แบบไป
นี่
ดูหน่อยจับดูหน่อย
รับติปลูกค้าดิ
อย่าจับผิด
<laughs> ลูกค้า คือแบบน่ารักมากอะดูดิ
ตอนแรกไม่คิดนะ
เออ ไอ้นี่
ตอนแรกไม่ทันได้คิดนะ
ดูดิ อันเนี้ยเขาเป็นกระเป๋าจริงนะแม่ เนี่ย
น้องโอนี่หูไหวหูไหวเหรอ
เขาเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ย
หูไหวมาก
น่ารักมาก
เธอ
ลูกค้า ลูกรีวิวหนูมีแค่อย่างละลูก
ใช่แต่ฉันได้มือหนึ่งมา
เฮ้ย
อุ๊ย
เรา
ไม่มี
ซึ่งนะ
และฉันได้อะไหล่
แพนด้า
อย่าบอกลูกค้าเดินไปหน้ากล้อง
มาด้วย อย่าบอกใครนะแม่อันเนี้ยคือแบบว่าเขามือหนึ่งมาเลยป้ายหงป้ายห้อยเอาอะไหล่มาให้พี่ด้วยนะคะตัวนี้ของซูซานตัวนี้ของซูซานของซูซานนะแม่
น้องกระทิงนะคะ น้องกระทิงวันนี้
อะไหล่มาด้วยด้วยดูนี่
วันนี้น้องกระทิงมาตัดพร้อมกันเลย
ถึงจะเป็นแบบลวดลายก็น่ารัก
ของซูซานตัวนี้สตอรี่มือหนึ่งเป็นไหมพรมแขนสั้น
เข้าตาเลย
ลายอะไรวะเขาเรียกลายอะไรวะ
ลาย
ว่าว
เบ้า
ลูกค้าว่าว
ไม่ ห้ามพูดสั้นๆ ให้พูดว่า
เฮ้ย
ว้าว
ว่าว
ว้าว
เบิร์ดคำซิว่าวแม่
ว้าวว้าว
อันนี้นะเอาไปโลดงามงามอีหลี
อ้าวใครว่านอน
นี่ อันนี้เป็นลาย
มือหนึ่งของซูซาน
ลายในป่าหิมพานต์ลูกค้า
เหมือนปะ
หนูไปทั่วแล้วแม่
สงสัยพี่พีนะ
อุ๊ย
เออ
อุ๊ย
อ่ะดู
ผมแค่เขาบอกว่าเหมือนนะ
แม่
เฮ้ย อันนี้มันมีไฟหรือเปล่าอ่ะ พี่อันนี้มันมีไฟหรือเปล่า
มึงไม่มีประเด็น มีอีกแล้วเหรอหนูขยับสิ
ไม่เกี่ยวกับผมนะพี่พี่ฟังเอาไว้นะ
เอาทำยังไงอ่ะ
เนี่ยเธอเหมือนไม่ไม่อะไรนะแต่มันปักยุบยับไหนแม่ดู
มันน่าจะเปิดได้อะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามันทำยังไง
ไฟอยู่ข้างในไง นี่ไง เปิดสวิตช์สิลูกบางทีอะแบตมันก็หมด
ไม่ใช่งานหัวแม่ไปขายตัวละร้อยยังกำไรเลย
จริงแม่คริสต์มาสเออใช่
เอาเปลี่ยนถ่านเอาเด้อ เอาใส่มาให้ลูกค้าก่อน
มันต้องใส่ถ่านใส่อะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
ข้างในมีกระเป๋านะพี่ไปดูเอา
แล้วเขาก็จะมีแบบวิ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 บ
เออ
สามสิบสี่เหรียญ
สามสิบสี่เหรียญไปไว้คูณลูกค้ามือหนึ่งก็มือหนึ่ง
อะไรเนี่ย
เนี่ย
มือหนึ่งก็มา
แบบเรียบๆก็มีมา
ไฟเขาก็มีอะไฟหน้า
บูโนต
บ้างดูดิ แบบเนี้ย
ไฟตรงจักรแลอ่ะพี่
อันนี้ของบูโนตราคาอยู่นี่
ไฟตรงจักรแลก็มีนั่นน่ะ
บูโนตนะคะ
แจ็ครักค่ะ
ของบูโนตนะคะ
ถ้าลูกค้าให้แนะนำว่าขายงานอะไรดีคริสต์มาสเลย
นี่เลย
นี่แม่
นี่เลยบูโนตนะไม่ใช่บูโนมา
ดูดิ โอ้ยน่ารักอ่ะ
รักป้ายไหนชอบป้ายไหนถูกจริตป้ายไหนเล่นได้หมด
น้องเป็นน้องกวางนะคะกับต้นคริสต์มาสกำลังเล่น สเก็ตบอร์ดหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรอะสกีเหรอ
อะไร
เจ็ตสกี้
อะไรวะ
เล่นอะไรสกีเหรอ
เจ็ตสกี้
หนูบอกเล่นสเก็ตบอร์ดไปแล้วไม่รู้ละ
ไหนอ่ะ
อะไรวะข้าไม่เห็นอะไร
เนี่ยมันเล่นอะไรอยู่ มันเล่นอันเนี้ย
มันล้มอ่ะเจ้า
ไม่ใช่ นี่กวางขาหักเหรอ
ของเฟซบุ๊กพี่
เออมันล้มอ่ะมันเล่นอะไรวะ
อ๋อโอเคค่ะลูกค้านี่คือกวางขาหักนะคะ
ลื่นไงอยู่บนหิมะ
มันเออ
เออ ไม่เขาเขาเรียกว่าอะไรที่เล่นแบบมาจากที่สูงๆอะ
อะไร เซิร์ฟสกี
เซิร์ฟ
สเก็ต
สเก็ต เออสักอย่างอะลูกค้า
สโนว์บอร์ดสโนว์บอร์ดจ้า
มัน
เออส
ลูก
คือกวางขาหัก
โนว์บอร์ดนี่นี่
แม่จะไปเล่นสโนว์บอร์ด
สามี
อืม
แล้วจ้ะ
สามีเขาเล่นอยู่
ไปกับแม่ไหม
พนมคนนี้
ไปพี่โอจะหนีไปเที่ยวอีกแล้วค่ะลูกค้า
นี่น่ารัก น่ารักนี่ลูกค้ากระทิงดุอยู่นะ
นี่ กระทิงดุอยู่เลิศอยู่แม่พารานะคะอยู่ที่
กระทิงดุอยู่นะ
สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะลูกค้าลูกรีวิวเหลือเพียง สามแปดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ซื้อสองลูกลดสามร้อยไหมคะ
ห้าร้อยตอนนี้ยังเป็น
เธอกระทิงไปอย่างไวว่ะ
อ๋อห้าร้อยเลยเหรอ
สองลูกลดห้าร้อยจ้ะ
อ่ะซื้อสองลูกลดห้าร้อยแม่
จัดไปเลย
หนูให้ดูงานกันค่ะลูกค้ากับน้องกระทิงก็ดุอยู่แม่
ดุนะ
อ่า เดี๋ยวจำนวนตัวหนูนับให้นะคะ ลูกค้าลงไลน์นับให้แจ้งกันในแชทนะคะ ลูกค้าอยากดูสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็ inbox สอบถามกันเนาะนี่นะคะ กับน้องกระทิงนะคะ ลูกค้าไปเลยจ้ะกับพาราสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
พอแล้ว
กับน้องกระทิงค่ะ ลูกค้าไปดูกันในหุ่นได้เลยนะคะ ฝากกันด้วยนะลูกค้าใครยังไม่เคยดูป้ายนี้นะคะแอบมีแบบว่าความน่ารักสุบอิบเยอะเหมือนกันนะคะลูกค้า
สิบสาม อันนี้ของเฮอรูม อันนี้ของเทียร่า
เจโอ
อันนี้ของเทียร่าใช่ปะเทียร่าหรือเฮอรูมวะ
ใช่ใช่แล้ว
อันนี้ของแคชชัวอะไรไม่รู้แต่เป็นต้นนะคะ ลูกค้าอ่ะประมาณนี้สำหรับน้องกระทิงสามมิติงาน rare item โผล่มาเหมือนกัน
น้องกระทิงค่ะกับพี่กระเทยนะคะ
น่ารักมากนี่นี่กระเทยไม่ใช่ นะคะ สวยมากลูกค้าขาใครรับแจ้งได้เลยนะสำหรับน้องกระทิงค่ะ
บอกได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อสองลดห้าร้อยนะ